นี่คือฟาร์มคาเฟ่ที่มี zipline ให้คุณเล่นนะครับพร้อมกับกิจกรรมตกแต่งหน้าเค้กและ Workshop มากกว่า10กิจกรรมชื่อว่าทำฟาร์มดีนะครับที่นี่เป็นฟาร์มคาเฟ่ขนาดใหญ่พาเพื่อนมาหรือว่ามากับครอบครัวนะครับที่นี่ก็มีกิจกรรมให้ทำเยอะไม่ว่าจะทำสบู่ทำเทียนเจลก็มีแต่ว่าวันนี้เราจะมาเล่น
ร้าน จะ
zipline วันหยุดทั้งดีก็เลยพาชาวแก๊งมาจอยกันซะหน่อยข้ามแม่น้ำแยงซีเกียงเอ้ยไม่ใช่ข้ามบึงก่อนขึ้นหอนี่ก็ห้าวอยู่นะครับผมแต่ว่าพอขึ้นมายืนจริงๆมันก็สูงอยู่นะแอบมีเซลกันบ้างไอ้จริงนี่การเล่นครั้งแรกนะครับผมแต่ว่ามันก็มันอยู่นะพอเราไปถึงตรงนู้นนะครับแล้วเขาก็จะให้เราโหนกลับมาใช้หนีออกจากบ้านนะครับผมซ้อมโหนไปเลยไม่ต้องออกทางประตูจากเล่นกิจกรรม
ตอน เพื่อ หลัง
outdoor แล้วมาดู indoor กันบ้างดีกว่าเราจะมาแต่งหน้าเค้กกันเซตเขาก็จะมีครีมนะครับเป็นสีๆแล้วก็จะมีนี่พวกน้ำตาลกรวดไปตกแต่งหน้าเค้กด้วยจะมาโชว์การทำโลโก้ช่องกันหน่อยนะแต่ดูแล้วจะมีอะไรผิดพลาดกันสักนิดหน่อยไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับแต่ว่าพื้นหลังช่องผมสีเหลืองหมดนะครับคุณไอซ์แล้วก็ฟอนต์สีน้ำเงินแต่ตอนนี้มันเป็นสีชมพูตาออกมาดีขนาดนี้ขอเปิดประมูลที่
ในเส้น ศิลปะ หน้า
10,000 บาทไม่ใช่พอทำเสร็จแล้วก็เอากลับบ้านได้ด้วยที่ทำฟาร์มดีคาเฟ่นะครับผมกิจกรรมเพียบนะสนุกได้ทุกเพศทุกวัยและที่นี่ยังมีทั้งอาหารบริการคุณด้วยนะครับขนมก็มีนะมองหาฟาร์มคาเฟ่นะครับต้องลองมาที่ร้านทำฟาร์มดีคาเฟ่แอนด์ฟาร์มแหล่งท่องเที่ยวแหล่งของกินฝากติดตามด้วยครับ
ใคร